วันนี้จะมาบอกวิธีหลอมผงทองคำนะครับ นี่ครับผมพอได้มาเราก็ฉีดน้ำจากบีกเกอร์ลงไปสู่เบ้านะครับ พอฉีดลงไปแล้วเราก็ ดูดน้ำออกนะครับ ใช้สลิงดูดออกนะครับ ดูดระวังดูดผงทองไปด้วยนะครับ ดูดให้มันแห้งที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ไฟเบาๆเป่านะครับ เป่าลงไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ถ้าใช้ไฟแรง มันอาจจะปลิวได้นะครับร้อยค่อย ๆนะครับ การหลอมทองคำเราต้องค่อยๆทำนะครับ ถ้ารีบทำเรียบร้อยครับผม พอหลอมจนเป็นแผ่นดินแตกแบบนี้เราใส่ ผงบอแรกซ์ลงไปนะครับ เพื่อว่าให้มันจับตัวกันไม่ปลิวขึ้นมานะครับ แล้วเราค่อยๆใช้ไฟเบาเหมือนเดิมนะครับ จนมันละลายเป็นสีทองแล้วนะครับ พอละลายเป็นสีทองจับก้อนกันแล้ว เราก็เริ่มใช้ไฟที่แรงขึ้นนะครับ แล้วค่อยๆไล่นะครับ ให้ทองคำรวมตัวกันนะครับ ค่อยๆไล่ขอบเบ้านะครับ เพราะทองคำจะ ไปเกาะอยู่ตรงขอบเบ้านะครับ ไล่เรื่อยๆไล่จนหมดนะครับ ไล่จนกว่ามันจะไม่มีผงทองคำหลงเหลือนะครับ จากนั้นเราก็ปิดไฟนะครับ แล้วก็ใส่ผงบอแรกซ์ไปนิดนึง แล้วก็จุ่มด้วยกรดไนตริกนะครับ แล้วก็จุ่มน้ำเปล่า แล้วก็ได้ทองมาหนึ่งเม็ดครับผม